ชีวิตดี Happy Life วันนี้เสนอเรื่อง
อาหารควรทาน อาหารควรเลี่ยงตอนท้องว่าง เพื่อประโยชน์ที่ดีต่อร่างกาย การรับประทานอาหารในขณะที่ท้องกำลังว่าง เป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ เพราะอาหารบางชนิดไม่เหมาะแก่การรับประทานในขณะท้องว่าง ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อร่างกายเราได้ แต่ในทางกลับกัน หากเราเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม ก็ส่งผลดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายมาก ดังนั้นจึงควรใส่ใจดูแลกระเพาะอาหารของเราด้วย แล้วอาหารที่ควรหรือไม่ควรรับประทานตอนท้องว่างมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ อาหารที่ควรรับประทานในขณะที่ท้องว่าง มะละกอเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินอี วิตามินซี ใยอาหาร และเอนไซม์ปาเปน ซึ่งเป็นสารอาหารที่ดีต่อลำไส้และระบบย่อยอาหาร ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งลำไส้ รวมทั้งยังช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี และมีส่วนในการป้องกันโรคหัวใจได้อีกด้วย แตงโม เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยอิเล็กโทรไลต์และไลโคปีน ซึ่งเป็นสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพ โดยเฉพาะสุขภาพหัวใจและดวงตา และมีแคลอรี่ต่ำ ช่วยเติมน้ำในร่างกาย ส่งผลดีต่อลำไส้ รวมทั้งยังมีวิตามินซี วิตามิน บี หก และสารอาหารอื่นๆอีกหลายอย่าง ซึ่งมีส่วนช่วยภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วย อัลมอนด์แช่น้ำ อุดมไปด้วยสารอาหารแมงกานีส วิตามินอี โปรตีน ใยอาหาร โอเมก้าสาม และโอเมก้าหก ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายมาก แต่เนื่องจากเปลือกของแอลมอนด์มีแทนนินที่มีคุณสมบัติสามารถลดการดูดซึมสารอาหาร ซึ่งหากรับประทานทั้งเปลือกในขณะท้องว่างก็จะไม่ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ จึงควรนำอัลมอนด์ไปแช่น้ำให้เปลือกหลุดออกก่อน เมื่อรับประทานเข้าไปในร่างกายจะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ แถมยังดีต่อสมองอีกด้วย อินทผลัมเป็นอาหารที่ดีต่อระบบย่อยอาหารมาก และมีส่วนช่วยปรับสมดุลระดับ พี เอช ในกระเพาะ อีกทั้งยังอุดมไปด้วยแมกนีเซียม โพแทสเซียม ใยอาหารและสามารถช่วยเพิ่มระดับฮีโมโกลบินในร่างกายได้ หากรับประทานในขณะท้องว่างก็จะช่วยเพิ่มพลังให้กับร่างกายได้อย่างรวดเร็ว แต่ควรควบคุมปริมาณรับประทานเพียง สองถึงสาม เม็ดและดื่มน้ำตามมากๆเพื่อป้องกันน้ำหนักเพิ่ม ไข่เป็นอาหารที่มีประโยชน์และได้รับความนิยมมาก เมื่อรับประทานในขณะท้องว่างจะทำให้รู้สึกอิ่มนาน เพราะไข่อุดมไปด้วยโปรตีนที่ดีต่อร่างกาย ไข่ต้มจึงเป็นอาหารที่ตอบโจทย์คนท้องว่างได้เป็นอย่างดี ข้าวโอ๊ตเป็นอาหารชั้นเลิศ เมื่อได้รับประทานเข้าไปในขณะท้องว่างจะช่วยสร้างสารเคลือบป้องกันรอบๆเยื่อบุกระเพาะอาหาร เพื่อป้องกันไม่ให้กรดไฮโดรคลอริกทำลายผนังกระเพาะอาหาร ลดอาการระคายเคือง รวมทั้งยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล และส่งผลดีต่อระบบอาหาร ทำให้อิ่มท้องนานด้วย อาหารควรเลี่ยงในขณะที่ท้องว่าง นมและถั่วเหลือง อาหารสองชนิดนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุดเมื่อกระเพาะมีสารอาหารประเภทแป้งอยู่ แต่หากรับประทานในขณะท้องว่างจะทำให้ท้องอืดได้ น้ำตาลหรืออาหารรสหวาน อาหารรสหวานที่ไม่ควรรับประทานขณะท้องว่าง เช่น น้ำหวาน น้ำอัดลม ลูกอม และช็อกโกแลต เพราะจะส่งผลต่อระบบดูดซึมโปรตีนทุกชนิด และลดสมรรถภาพการทำงานของระบบหมุนเวียนเลือดและไตได้ ผัก การรับประทานผักเพียงอย่างเดียวในขณะท้องว่างจะทำให้ท้องอืด แนะนำควรรับประทานอาหารชนิดอื่นร่วมด้วย เช่น ไข่ต้มหรือธัญพืช กล้วย การรับประทานกล้วยในขณะที่ท้องว่าง นอกจากจะทำให้ท้องอืดแล้ว ยังเป็นการเพิ่มธาตุแมกนีเซียมในเลือดให้สูงขึ้น ทำให้สูญเสียสัดส่วนของแคลเซียมและแมกนีเซียม ซึ่งเป็นการยับยั้งการทำงานของหลอดเลือดหัวใจ และส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างมาก ชาแก่ การจิบชาร้อนในขณะท้องว่าง ทำให้เกิดกรดเกลือของน้ำย่อยในกระเพาะอาหารเจือจาง ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการใจสั่น วิงเวียนศีรษะ แขนขาไม่มีแรงได้ ลูกพลับ ลูกพลับเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ แต่หากรับประทานในขณะที่ท้องว่างจะส่งผลเสียต่อร่างกายมาก เพราะลูกพลับเป็นตัวกระตุ้นให้กระเพาะอาหารหลั่งกรดเกลือออกมามาก ทำให้รู้สึกเจ็บหน้าอก คลื่นไส้ และเกิดแผลในกระเพาะได้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่ไม่ควรนำเข้าสู่ร่างกายในขณะท้องว่างมากที่สุด เพราะจะเป็นตัวเพิ่มแรงกระตุ้นเยื่อบุกระเพาะอาหาร ส่งผลให้เกิดโรคกระเพาะอาหารอักเสบ และเป็นแผลในกระเพาะอาหารได้ นอกจากนี้ในขณะที่ท้องว่างไม่ควรออกกำลังกาย เพราะอาจทำให้เกิดอาการช็อกได้ง่ายๆ เนื่องจากร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ ควรดื่มน้ำเพื่อให้ร่างกายได้ปรับสภาพก่อนทำกิจกรรมใดๆ อย่างไรก็ตาม สำหรับในช่วงเวลาปกติ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ควรรับประทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และอย่าลืมดื่มน้ำสะอาดให้ได้ตามปริมาณที่ร่างกายต้องการ วันละ หกถึงแปด แก้ว จะช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สนับสนุนข้อมูลความรู้โดย เครื่องผลิตน้ำดื่มอัจฉริยะรุ่นไอวอเตอร์และไอมินิ ที่ให้คุณได้มากกว่าคำว่าน้ำดื่มที่สะอาด เพราะน้ำดื่มไอวอเตอร์เป็นน้ำกลุ่มโมเลกุลเล็ก สะอาด ปราศจากเชื้อโรคและแบคทีเรีย คงไว้ซึ่งแร่ธาตุ เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม และได้รับการรับรองมาตรฐานทั้งระบบจากองค์กรอนามัยแห่งชาติ ประเทศสหรัฐอเมริกา
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ของเรา และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ผมขอฝากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mister Happii เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ติดตามคลิปดีๆจากเราได้ใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ